สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องตาเอ๋พาเที่ยวนะครับ มื้อนี้ช่องตาเอ๋พาเที่ยว ยังอยู่จังหวัดพิษณุโลกครับผม อยู่อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกครับ พามาเที่ยวบ้านมุงเนินมะปรางครับผม มีทิวทัศน์ที่สวยงามครับ ถนนสะอาดมีรีสอร์ทหลายครับ มื้อนี้สิพาไปเที่ยวสวนดอกไม้เขาน้อย สามร้อยหกสิบ องศา ตอนแรกให้เบิ่งบรรยากาศนำถนนหนทาง มื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบเจ็ด เนาะครับ หกสิบเจ็ด ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบโมง เก้าโมง สิบโมงครับ กำลังเดินทางไปสวนดอกไม้เขาน้อย สามร้อยหกสิบ องศา ที่บ้านมุง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกครับผม โปรดติดตามรับชมนะครับ บ้านมุงก็มีรีสอร์ทหลากหลายครับ ใครอยากมานอนพักผ่อน เป็นวิวธรรมชาติท่ามกลางทุ่งนา มีไร่ข้าวโพด มีอะไรนะครับ มีทุ่งนาครับ มีไร่ข้าวโพด มีขุนเขาล้อมรอบเป็นเขาหินปูนครับ สวยอยู่ครับ บรรยากาศตอนเช้าก็มีหมอก อากาศเย็นตอนกลางคืนครับ บรรยากาศเงียบ มีรีสอร์ทหลากหลายตามข้างทางครับ อยู่อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกครับผม อันนี้ก็เดินทาง อันนี้คือเข้ามาในบ้านมุง สองฝั่ง สองฝั่งทางก็จะมีรีสอร์ทให้บริการนักท่องเที่ยวครับ เป็นวิวดีครับ ตอนนี้ก็บ่แพงปานใดครับ รีสอร์ท รีสอร์ทคืนละประมาณ มีตั้งแต่ห้าร้อยขึ้นไปมั้งครับ ห้าร้อยจนถึงสองพันนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วแต่ แล้วแต่ที่พักครับ ก็เดินทางไปเรื่อยๆครับ ห่างจากตัวเมืองพิษณุโลกประมาณหก หกสิบเจ็ดสิบโลครับ หกสิบโลประมาณนี้ครับ มันสิอยู่ค่อนๆมาทางจะไปเพชรบูรณ์ครับ มาค่อนๆมาทางพิจิตรครับ อำเภอสากเหล็กครับผม ห่างจากสากเหล็กประมาณห้า เฮ้ย สามสิบ สามสิบห้าโลประมาณนี้ครับ ติดกับถนนสายเลขสิบเอ็ด จากตากฟ้า มาครับ ไปชนสาย สิบสอง ที่เราจะ ไป อำเภอนครไทย ครับผม อันนี้ก็จะแยกก่อนครับ ระหว่างทาง นี่ครับป่าข้าวโพด เขียวสอง สองฝั่ง ฝั่งทางนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดครับ อีกฝั่งหนึ่งก็มีแต่ป่าข้าวโพดครับ ตอนนี้เราจะไป สวนดอกไม้ สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบ องศา เนินมะปราง ครับผม บ้านมุงเนินมะปราง ว่าสิสวยงามจั่งใด เห็นเขาถ่ายคลิปลงใน YouTube ก็อยากไปเบิ่งว่าสวย สวยแท้บ่ ดอกไม้คือสวยแท้ประมาณนี้ครับ ก็สิพาท่านผู้ชม ไปเบิ่งครับ ว่าสวยบ่ วิวก็สวยครับ ขี่รถไปเหมือนอยู่ใน คลิปวิดีโอที่เขาถ่ายมาครับ มีภูเขา ข้างหน้า อย่างสวยงามครับ ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วครับนี่ครับ ฝั่ง ซ้ายมือนี่ครับ สวนดอกไม้ สามร้อยหกสิบ องศา ค่าเข้ายี่สิบบาทนะครับ ค่าเข้าคนละยี่สิบบาท มี อาหารครับ ส้มตำ ไก่ย่าง น้ำตก ข้าวเหนียว มีให้บริการครับ ที่จอดรถ มื้อนี้เป็นวันธรรมดาครับ ก็ ยังบ่ค่อยมีคนมาปานใดครับ เพราะว่าผมไปวันธรรมดา หาที่จอดรถกันครับ อืม อันนี้ให้เบิ่งบรรยากาศ รอบๆ ตอนที่พักก่อนครับ เดี๋ยวจะให้ไปเบิ่งไปเบิ่งสวนดอกไม้ครับ อันนี้ผมพักอยู่ รีสอร์ทชื่อ ฮักเขาครับ ฮักเขารีสอร์ท ตื่นมาตอนเช้าก็ บรรยากาศแบบนี้ครับ สวย เงียบสงบ บ้านๆ มีเขาล้อมรอบเนี่ยครับ มีรถ บ้าน แต่ผมไม่ได้พักรถครับ ผมพักบ้าน เป็นรีสอร์ท เป็นหลังเป็นหลังครับ ตื่นมายามมื้อเช้า ก็มาชมวิวครับผม ชมวิว ฮัก อันนี้รีสอร์ทชื่อฮัก ฮักเขา รีสอร์ทครับผม บรรยากาศดีอยู่ครับ ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ อยู่ระหว่างทุ่งนา สวนข้าวโพด แล้วก็มี ทิวเขาล้อมรอบครับ ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับ ครับ อันนี้วิวสูง วิวสูงของ ฮักเขารีสอร์ทครับผม เบิ่งบรรยากาศไปครับ เป็นรีสอร์ทท่ามกลางท้องทุ่งนาป่าข้าวโพดและมีทิวเขาล้อมรอบ เขาบอกว่ากุ้ยหลินเมืองไทย ลองมาสัมผัสกันเบิ่งครับ บรรยากาศบรรยากาศก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เป็นธรรมชาติ วิวสวย ครับ ตอนนี้นี่ครับมาถึง สวนดอกไม้เขาน้อย สามร้อยหกสิบ องศาแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งดอกไม้เขาครับ ว่ามันสวยบ่ครับ ก็สวยเหมือนในคลิปที่เขาลงไปแหละครับ สวยอยู่ครับ ให้ชมบรรยากาศด้วยครับ ว่าสิสวยส่ำใด
เคยอยู่บ้านนาใหญ่มาพร้อมกัน ห่วมสุขห่วมทุกข์ผูกพันช่วยสู้กันเหมือนอายและน้อง บาดนี้น้องสาว เป็นดาวอยู่เวียงวังทอง คงลืมอายแล้วละน้อง ลืมทุ่งท้องนาเคยอยู่ ได้ อยู่เวียงวังฟังเพลงสากล ลืมแล้วความยากความจน ลืมคนที่เคยเคียงคู่ ลืมมุ้งลืมหมอน ลืมคอลืมคนอุ้มสู่คงเป็นผลบุญช่วยยู โสมตูได้อยู่ห้องแอร์ ข่าวลือมาว่าเจ้าเป็นดอกฟ้าลาตี ท่ามกลางแสงสี คนดีมีสายแหนแห่ บ้านนอกคนจนหน้ามนบ่สนใจแล บ้านนอกบ่มีดอกแอ มีแต่ก็เพียงสายลม เมื่อแอเพพังห่างไกลเสียสูญ หูบทรงของเจ้าหมดคุณ เนื้ออุ่นเจ้าคงตรอมตร